สวัสดีครับเพจ Saranrom Coin FC รับซื้อเหรียญนะครับคลิปนี้มีเหรียญมารีวิวให้ดูนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลด้วยพร้อมทั้งรับซื้อด้วยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับคลิปนี้แนะนำเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับเหรียญรุ่นเก่าหลายๆรุ่นนะครับบางท่านมีกันแทบทุกคนแทบทุกบ้านเลยแต่ว่า เหรียญรุ่นเก่านะครับอาจจะผลิตมาหลายปีแล้วอาจจะเก่าจริงๆแต่ว่าจำนวนการผลิตที่ออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับราคาจริงๆที่ขายกันแบบปกติน่าจะ สภาพผ่านการใช้งานเหรียญละไม่กี่บาทนะครับไม่น่าจะถึง5บาทแต่ถ้าเกิดว่าเหรียญรุ่นเก่าที่เพื่อนๆมีเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตเหมือนในคลิปนี้นะครับเป็นเหรียญในลักษณะของการปั๊มเบี้ยวหรือว่าเหรียญ off center แบบนี้นะครับปั๊มเบี้ยวนะครับเบี้ยวบนเบี้ยวล่างถ้าเป็นของแท้ดูดีดูแท้ผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ200จนถึง 1,500 บาทนะครับก็ ดูรูปดูคลิปเลยละกันนะครับว่าลักษณะเหรียญเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับก็เป็นเหรียญอีกหนึ่งรูปแบบนะครับย้ำอีกนิดนึงนะครับเหรียญรุ่นเก่าอาจจะเก่าจริงแต่ว่าถ้าเป็นจำนวนการผลิตเยอะๆราคายังไม่สูงนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับเหรียญรุ่นเก่า ที่รับซื้อ จะเน้นรับซื้อเหรียญ1บาทครุฑ จะเป็นส่วนใหญ่นะครับเพจผมจะเน้นรับซื้อเหรียญ1บาทครุฑขายได้นะครับถ้าเป็น1บาทครุฑสภาพผ่านการใช้งานก็จะรับซื้อเหรียญละไม่เกิน20บาทเน้นครั้งละเยอะๆนะครับถ้าเป็นเหรียญ1บาทเรือหงส์1บาทหลังวัดหรือว่า50สตางค์รวงข้าวก็จะเน้นรับซื้อเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับเหรียญพระเศียรตรงหรือว่าเหรียญปั๊มเบี้ยวเหมือนในคลิปนี้นะครับใครที่มีเหรียญต้องการจะขายเน้นดูรูปนะครับถ่ายรูปเหรียญชัดๆส่งรูปมาทางข้อความเพจหรือว่าจะส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับรับซื้อเหรียญผิดพลาดจากการผลิตเหรียญปั๊มเบี้ยวแบบในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ